พามาชมบรรยากาศการโอนที่ดินที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ เคสนี้เป็นอีกเคสที่ Amazing มาก ๆ ค่ะ เพราะตั้งแต่ผู้ซื้อทักถามที่ดินแปลงนี้เข้ามา จนถึงวันโอนกรรมสิทธิ์ใช้เวลาทั้งสิ้นเพียง 7 วันเท่านั้นค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลย เคสนี้ทุกขั้นตอนราบรื่นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีhappy ทุกฝ่ายค่ะ แต่ความรู้ที่เราอยากจะนำมาฝากนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของสัญญาจะซื้อจะขายค่ะ เพราะว่าเคสนี้เนี่ยไม่ได้มีการวางมัดจำนะคะ คือผู้ซื้อชอบแล้วก็นัดมาโอนเลย แต่เราแนะนำนะคะว่าให้ทุกฝ่ายควรทำสัญญาจะซื้อจะขายไว้อยู่ดีค่ะ เพื่อให้มีเอกสารยืนยันชัดเจน และรวมถึงจะได้มีการแลกเปลี่ยนเอกสารของทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือว่าทะเบียนบ้านนะคะ เวลาเกิดเหตุอะไรปุ๊บเนี่ยเราจะได้มีเอกสารสัญญายืนยัน และก็มีหลักฐานทางราชการไว้ประกอบด้วย แล้วก็ความรู้เรื่องที่ 2 ค่ะ เคสนี้มีการจ่ายเงินเป็นแคชเชียร์เช็คทีนี้ผู้ขายก็มีความกังวลใจนะคะว่าแคชเชียร์เช็คเนี่ยจะมีสิทธิ์ปลอมไหม หรือจะขึ้นเงินได้หรือเปล่า เพราะว่ายุคนี้ก็มิจฉาชีพเยอะมากๆ ถูกไหมคะ ครูแนะนำเลยนะคะว่าวันที่เขาเอาแคชเชียร์เช็คมาจ่ายให้เรา นั่นก็คือวันโอนเนี่ยแหละค่ะ พอเราได้รับแคชเชียร์เช็คนะ แนะนำเลยว่าให้โทรไปที่ธนาคารที่ออกเช็คใบนั้นสาขานั้น เช็คเลยว่าเช็คใบนี้ หมายเลขนี้ออกกับธนาคารนี้จริงหรือเปล่า วงเงินแบบนี้ถูกต้องไหมนะคะ เช็คเลยค่ะ เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะ ทุกขั้นตอนราบรื่นสะดวกสบายและหายห่วงค่ะ ถ้าทำงานกับมืออาชีพอย่างเรานะคะ ถ้าใครอยากฝากครูอุ๋ยขายอสังหาริมทรัพย์ สามารถติดต่อมาที่contact หน้าช่องได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์คอมเมนต์และกดแชร์ เป็นกำลังใจครูอุ๋ยด้วยนะคะ และกดติดตามช่องนี้ไว้เลย จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆค่ะ